สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูน้ำในทุ่งนานะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะ คุณพ่อกำลังทำการขุด เพื่อให้น้ำระบายออกนะคะ
กบบ่น้องเข็มกบกบกบ
ไหน
กบกบกบ
จับเอา
<laughs>
อู้ กบ
ได้กบ <laughs>
<laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่ง คุณพ่อปล่อยน้ำออก จากหน้านี้ไปหาหน้านี้นะคะ
ได้กบตัวหนึ่ง
กบตัวใหญ่มากค่ะ <laughs>
หาแนวใส่ก่อน
ทำร่องระบายน้ำนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ